มีเทคนิคยังไงวะ สอนหน่อยดิ
ป๊อก ช่วงนี้แกกับเมเม่อะ เป็นยังไงบ้างหรอ
ก็ดีนะ ทำไมอ๋อ
ป๊อกกับแฟนเขาหวานกันจะตายพะแพงไม่เห็นในเฟซหรอ
ในเฟซอะเห็น แต่เดี๋ยวนี้อะไรในเฟซบุ๊กมันก็ไม่ค่อยน่าเชื่อถือปะ ไม่รู้ว่าไหนเรื่องจริง อันไหนเรื่องแต่ง แล้วแกกับเมเม่อะนัดเจอกันเมื่อไหร่หรอ
น่าจะปิดเทอมเดือนหน้า
แล้วแกคิดไว้หรือยังว่าจะพาเมเม่ไปเที่ยวที่ไหน
เรายังไม่ได้คิดเลย น่าจะให้เมเม่เป็นคนเลือก
งั้นเดี๋ยวเราถามเมเม่ให้นะ หวัดดีเมเม่
ว่าไงแพง
เดือนหน้า เธอจะไปเที่ยวไหนกับป๊อกเหรอ
ไปเที่ยวกับใครนะ
ก็ป๊อกไงนี่จำชื่อแฟนไม่ได้เหรอ
ป๊อกเหรอ เราไม่รู้จักนะพะแพงใครอ่ะ
ก็ป๊อกแฟนเธอคนนี้ไง เนี่ย
เฮ้ยเราไม่รู้จักนะพะแพง เขาบอกเป็นแฟนเราเหรอ ใครอ่ะ
ใช่ เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนเธอ แต่ถ้าเธอยืนยันว่าไม่ใช่ แสดงว่าป๊อกสร้างเรื่องขึ้นมาเอง งั้นแค่นี้นะเมเม่เดี๋ยวเราจัดการให้ จะไปไหน ไม่มีอะไรจะพูดหน่อยเหรอ เงียบทำไมอะพะแพง นี่แกอยากมีแฟนขนาดนี้เลยเหรอป๊อก แกสร้างให้เขาปลอมก็มาหลอกทุกคนน่ะรู้ตัวบ้างว่าทำอะไรลงไป คนที่เป็นผู้หญิงอ่ะเขาเสียหายนะป๊อก แล้วมันก็ผิดกฎหมายเขาสามารถฟ้องเอาผิดแกได้นะที่แกเอารูปเขามาใช้หากินกับความมโนของแก
นี่คุณป๊อกจะร้องไห้เลยว่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูหน้าสิ มา เดี๋ยวเช็ดน้ำตาให้ เอา
พะแพงพอเหอะแค่นี้ป๊อกมันก็รู้สึกแย่มากพอแล้วอะ
นั่นดิ ฉันว่าปล่อยไปเหอะ
พวกแกอย่ามายุ่งได้ปะ พวกแกไม่เห็นหรอว่ามันทำอะไรอ่ะ จะเอายังไง จะเลิกทำไหม
ไม่เจียมเลยนะครับผม นี่คุณคิดว่าคนอย่างพะแพงเขาจะเอาคุณ ล่ะครับ
พวกแกไม่เห็นหรอว่ามันทำอะไรอ่ะ ผู้หญิงเขาเสียหายนะป๊อกแล้วมันก็ผิดกฎหมาย แกเข้าใจไหมสิ่งที่ฉันพูดอะ บอกให้ตอบอย่างเงียบเลยวะ
เด้อเนอะ
มาเดี๋ยวเช็ดน้ำตาให้
เข้าใจหรือเปล่าเนี่ยสิ่งที่พูดอะ ตอบดิตอบตอบ บอกให้ตอบ
เฮ้ยมันป๊อกนี่
เออจริงด้วย เฮ้ยป๊อกเป็นไร อยากเสียเหงื่อเหรอเพื่อน
ไปเหอะมันเพี้ยนแล้ว
ฉันว่าป๊อกอาการหนักแล้วอะแก
เราควรไปห้ามป๊อกนะ
เฮ้ยตูน จะไปห้ามมันทำไมไม่มีใครบังคับให้มันทำซะหน่อย
แต่ป๊อกมันจะแย่เอานะเว้ย
แก ปล่อยมันไปเถอะโอ้ฉันหิวข้าวไป
เฮ้ย ครู มีใครอยู่แถวนี้มั้งครูคะช่วยทีนั่นปกป้องนี่